แม่เป็นคนชาวไทยแม่ฮ่องสอนเป็นสาวเหนืออยู่ในนู้นเป็นลูกจ้างคนหนึ่งเขาอยู่เมียเฮียคนหนึ่งก็ยังดูเก่งค้าขายเก่งนะอีเจนี่เขามาบอกว่าไปขายห่อหมกมาเดี๋ยวเฮียลงทุนให้แรกๆก็อุปสรรคเยอะไปจอดหน้าร้านที่ไหนเขาก็ว่าเพราะว่าเราขายดีมันก็บังหน้าร้านเต็มเลยเวลาแม่ค้ามาก็ต้องกินของเจทุกคนแรกๆทีละห้าสิบเองก็มาเพิ่มเรื่อยๆทีละร้อยห้าร้อยห้าสิบมาทุกไส้อย่างนี้แหละมีเนื้อปูเนื้อกุ้งเนื้อปลาแมงดาปลาหมึกก็รวมมิตรหกหน้าจ้ะราคาตอนนี้ยี่สิบห้าบาทเอาพันห่อพอไม่ต้องเยอะลูกค้าชอบกินเพราะว่ามันรสชาติแบบสมัยก่อนนึกออกไหมลูกเราไม่เน้นหวานเราเน้นแบบเผ็ดๆแซ่บๆผู้เราขนลุกที่มีกินมีใช้ทุกวันนี้รู้สึกดีใจไงแต่ว่าแม่ก็เคยผ่านในจุดนั้นอยู่แล้วถามว่ามีอย่างนี้ร้านกระจอกกระจอกเวลานั่งเงินออกมาไม่ได้กระจอกนี่ค่ะเขาจะมองกระจอกก็ไม่เป็นไรค่ะแม่ไม่แคร์อยู่แล้ว ทำมาเกือบสามสิบกว่าแล้วลูกแรกๆแม่ก็ขายอยู่ในสำเพ็งทำงานกับเจ๊ลงน้ำแข็งเป็นลูกจ้างคนหนึ่งเขาอยู่เขาขายทุกอย่างเมียเฮียคนหนึ่งเขามาบอกว่าไปขายห่อหมกมาเดี๋ยวเฮียลงทุนให้ก่อนหน้านั้นก็คือกินห่อหมกไม่เป็นเหมือนกันแต่ห่อหมกนี่ก็มาจากประจวบเขาให้เราชิมก็คือมันอร่อยไงเอารถเข็นพวกเตาถ่านห่อหมกทุกอย่างคือแม่เอาตังค์ลงทุนให้แม่ก่อนว่าแม่จะทำได้ไหมเวลาแม่ค้ามาก็ต้องกินของเจ๊ทุกคนราคาตอนนี้ยี่สิบห้าบาทมีเนื้อปูเนื้อกุ้งเนื้อปลาแมงดาปลาหมึกก็รวมมิตรหกหน้าจ้ะพันหลังหอยแมงภู่อะลูกค้าบอกไม่อร่อยแม่ก็เลยยกเลิกแรกๆทีละห้าสิบเองก็มาเพิ่มเรื่อยๆลูกค้าชอบกินเพราะว่ามันรสชาติแบบสมัยก่อนนึกออกไหมลูกเราไม่เน้นหวานเราเน้นแบบเผ็ดๆแซ่บๆวัยรุ่นตอบรับได้ดีมากน้ำจิ้มไงคะลูกน้ำปลาหอมแดงบีบมะนาวให้ทั่วถึงแค่นั้นเองมากินแล้วแบบมันก็เข้ากันดีสามรสพอดีเป๊ะ วัตถุดิบสำคัญก็คือใบตองตั้งแต่เกิดมาก็เพิ่งเพิ่งได้ยินมันเป็นใบตองที่ห่อห่อหมกอย่างเดียวเขาเรียกใบตองชาลีปลูกได้ที่ประจวบที่เดียวเขาเรียกว่าอะไรไม่มีปีบไม่มีกล้วยไม่มีอะไรเลยใบตองโดยตรงเลยไม่เปลี่ยนโรงงานไม่เปลี่ยนรสชาติด้วยเอารสชาตินี่แหละลูกค้าชอบแบบนี้แล้วก็ต้องเอาแบบนี้บางคนบอกไม่มีตังค์ก็กินฟรีไปไม่ได้ว่าแล้วเศรษฐกิจตอนนี้ก็มันไม่เหมือนเดิมคนจีนมามายึดบ้านเราหมดแล้วไงคนไทยนี่อยู่ไม่ได้แล้วนะก็แม่ก็ไม่มีกินเหมือนกันสมัยก่อนก็ไม่มีกินเวลาเขาให้เราเราก็ดีใจมากใช่ไหมล่ะเขาก็รักเราทุกคนทุกวันนี้เขาก็รักถามว่าเราใส่สี่ขีดเราก็ยังใส่สี่ขีดกำไรวันหนึ่งสามบาทก็ยังสามบาทเหมือนเดิมมีอย่างนี้ร้านกระจอกกระจอกเวลานั่งเงินออกมาไม่ได้กระจอกนี่ค่ะทุกวันนี้ก็ขายดีเหมือนเดิมนี่ยิ่งปีใหม่ยิ่งขายดีเลยถ้าไม่เชื่อถามมาเฮียลูกหล่อแนะนำมันรู้ทุกวันนี้ต่อให้จะเปิดร้านแค่ไหนก็จะเอารถเข็นเหมือนเดิมคือมันดังมาจากในรถเข็นไงมันเป็น feel ไง ผู้เราขนลุกที่มีกินมีใช้ทุกวันนี้รู้สึกดีใจไงคือปลื้มใจอ่ะอยากเจอไอเฮียที่ห่อหมกแล้วก็ป้ากับที่มาที่สำเพ็งอ่ะเออถ้าเจอก็มาหาเจ๊สีหน่อยเพราะทุกวันนี้เราก็มีทุกอย่างที่เราอยากได้เมื่อก่อนเราก็นอนห้องเช่าลูกหนูเลยมันแคบๆเบียดเบียดเบียดกันนอนนะนั่งเรียงกันไปเหมือนห่อหมกเนี่ยเดี๋ยวนี้ไม่ต้องเราอยากได้อะไรก็ได้ต้องอดทนไงลูกเขาด่าเรานี่คือห้ามโกรธนะถือว่าเป็นบทเรียนกระดานตัวเองไงทุกช่องก็คือมาหมดแล้วไอทีวีช่องสามยูทูบเบอร์อะไรพวกนี้ก็มากันหมดแล้วไงลูกปกติร้านแม่จะอยู่ที่นี่ร้านหนึ่งแต่ทีมงานไม่มีช่วงนี้ออกบูธต่างจังหวัดภาคอีสานภาคเหนือภาคใต้ไปหมดเลยเหนื่อยอะไรได้เงินทุกวันนี้ก็มีที่ส่งเยอะแยะส่งเมืองนอกส่งต่างจังหวัดส่งหมดแล้วจ้ะ
ขั้นต่ำหนึ่งร้อยห่อ
ร้อยห่อแค่ยี่สิบคุณจะสร้างแบงค์อะไรของคุณก็ได้แค่มาเอาจากเจ๊สีไม่งั้นมันมีปัญหาหลายครั้งแล้วไงอยากกินเจ๊สีก็มาที่หลังวัดจักรวรรดิที่นี่เปิดยี่สิบสี่ชั่วโมงนะคะ search ดาวได้เจ๊สีสำเพ็งจ้ะเบอร์โทรก็ศูนย์ เก้า หก ศูนย์ แปด เก้า หก ห้า หก สี่จ้ะ